สวัสดี FC นะจ๊ะ เดี๋ยววันเนี้ยป้าจะพา ให้รู้ ให้มาเจออะไรอะสิ่งแปลกปลอมในห้องนี้ พอบางครั้งดึกๆนะพูดตรงๆว่าบางครั้งป้ารัตนาบอก ในห้องนี้ทำไมมีเสียงโครมคาม เสียงเหมือนคนคุยกันมั่งอะไรมั่งนะเราก็เลย ลองจับกล้องดูซิเดี๋ยววันนี้เราลองดูซิว่า แกจะมีความรู้สึกอะไรบ้างนะว่ามีเสียงดังใครออกมาอะไรเหรืออะไรอย่างเงี้ยนะป้ายาจะให้ดูความเป็นไปของในห้องนี้ว่ามันมีเกิดอะไรขึ้น จากในห้องนี้ แอบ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  อะไรอะ ตัวอะไรอะ ตัวอะไรตัวอะไร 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 ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร โอ๊ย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  ผี ไม่รู้ผีพิการหรือเปล่า ดูที่ว่า
ทำอะไร
เป็นตะกลัวไหม ยายจับหัวผี ยายจับหัวผีเอาไปแห่ข้างหน้าเอาไปแห่ข้างหน้าหน่อยสิ มีความแห่ไหม มีความแห่เกินไหม ผีพิการหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้สึก โอ้โห ผีเทสนี้ผีไม่ผ่านว่ะ เขาไม่กลัวผีอ่ะ ผีไปนั่งสัมภาษณ์หน่อยดิ แหมอุตส่าห์ปิดห้องนะ ปิดบรรยากาศเลยนะ ยังเอาไม่อยู่เลยโอ้โห เซ็งมากเลย โอ้โห
บ้านเราตำรวจเยอะ
ป้า
ฮะ
อยากถามป้าไม่กลัวผีมั้งเหรอ
ก็รู้ว่าอยู่บ้านเดียวกันใครจะมีผีล่ะ
เหรอว่า
มีอารมณ์ตกใจอยู่นะผมเห็นอยู่อะ
เมื่อกี้เหรอ
ไม่ตกใจหรอก
ใช่มีอยู่
อีกตรงแห่เลย
แต่พอผมแห่ปุ๊บเขาก็เอ้ยสะดุ้งนิดหน่อย ใช่
ไม่เคยสะดุ้งเลย
ป้าว่า
ก็รู้ว่าเป็นคุณ
หลานจะไปแสดงผีเนี่ยมันผ่านไหมเนี่ยคิดว่าผ่านไหม
เออ ไม่หลักไม่คิดอะไรลึกๆแล้ว
ผ่านไหม ไม่ป้าว่าผ่านไหม เอาความคิดของป้า
ไม่ผ่านแล้วนะ
ไม่ผ่าน
มันจะมีจุดเป็นมนุษย์ให้เขาเห็นนะ
ไม่ผ่านนะ FC ดูสิ
มันมีจุดเป็นมนุษย์เห
บ้านเรา
โอ้โห
รอ
บ้านเราตำรวจหลายคนเลย
น้องอามเอ้ยยายบอกไม่ผ่านมาอามทำไงอะ
หลายคนดีจริงเลย
ไม่ผ่านอะ
เอาใหม่
เอามาอีก เดินชนประตู ปิดไฟหมด มันผีซุ่มซ่าม เอาจะทำให้ผ่านให้ได้ดูเอา
เดี๋ยวก็โดนหัวเลยรู้แรง
ดูเอา จะทำให้ยายกลัวให้ได้ดูเอาดูที่ยายจะกลัวไหมเอา ความพยายามของเขาอ่ะปล่อยเขาอ่ะเอา ปล่อย ปล่อยหน่อย ถึงยายบอกไม่ผ่านก็จะให้ผ่านให้ได้ อุ้ย ตกใจหมดเลยป้า ไม่มีความรู้สึกเลย
บ้านเรานะตระกูลดีมาก
เทสที่สองเทสที่สองก็ไม่ผ่านเอาลองใหม่สิ เทสสองไม่ผ่าน เอาไงดีอะเทสสองไม่ผ่านอะ เอา FC เป็นกำลังใจให้
ผีกลับบนโลกแล้วไปละ
<laughs> เป็นกำลังใจให้หลานชายหน่อยสิ
ผีกลับบ้านแล้วไปละผี
ทำมาสองรอบ ยายบอกไม่ผ่าน ตายแล้วโอ้นี่ป้ายาปิดหมดเลยนะห้องมืดตึ๊บไปเลยนะตัวนี้ นะสร้างบรรยากาศนิดหนึ่ง นะมาใหม่แล้วมาอีกรอบหนึ่ง รอบคานไม่ผ่านเอารอบเดินบ้างอ่ะให้ FC เป็นกำลังใจให้หน่อยสินะ ดูที่ว่ายายต้อยจะตกใจไหม เขาจะทำให้ยายตกใจ ป้าตัวอะไรมาป้า
ก็เป็นมนุษย์อ่ะก็เป็นคนนะ
เป็นคน
ไม่ <laughs> มาหัว เพราะพี่โนดอะสอนมาเยอะเลยใครหลอกยังบอกผมนะผมมีปืนเยอะ
ไม่ผ่าน ป้ารอบที่สามนี่ผ่านไหม
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านโอ้โหอามเอ้ย อาม หมดสิทธิ์เป็นนักแสดงผีแล้วแกเจ้าเนี่ยเขาบอกไม่ผ่านอ่ะเอาไงอ่ะ
ผ่านอีกแล้วเนี่ย
รอบสามไม่ผ่าน
โอ้ยมันจะไปเนี่ย ไม่ผ่านอ่ะ
ป้าผีมันร้องไห้แล้ว
ไ
ป้า
ม่ผ่านได้ยังไงเนี่ย
มันแกล้งตายไง
เฮ้ย
อ๋อ
มันแกล้งตาย
อะไรนะ ว่าอะไรนะป้าอะไรนะ
มันแกล้งตาย
อ๋อมันแกล้งตายแกไม่กลัวทำไงวะผี
บ้านเราชีวิตจริงอะสองคนไง
โอ้ สงสารผี สงสารผีผีร้องไห้แล้วผีบอกทำไงก็ไม่ผ่าน
โอ้ย
ทำยังไงถ้าให้ ยายก็เปรียบเสมือนผู้กำกับคนหนึ่งถ้ายายบอกไม่ผ่านก็ต้องไม่ผ่านอ่ะน้องอาม เอาไงดีอ่ะ สามเทสแล้วนะ สามเทสแล้วเอาไง จะเลิกล้มไหมความตั้งใจหรือยังไง
หยุดแสดงเลิกเลยนะ
มันไม่ยอมเลิกล้มอ่ะเด็กคนนี้ดูมันเอาอีก
ทำอย่างนี้พระจัดการอย่าง
ไม่
อ่ะ
หนัก
เดี๋ยวผีจะกลับขึ้นสวรรค์แล้วไปแล้ว
เอารอบเอาเป็นกำลังใจให้หน่อยในรอบที่สี่
โอ้โห
ดูสิว่ายายจะบอกผ่านไหมอ่ะ ให้ยายเป็นผู้กำกับหน่อยทำให้ยายตกใจยายไม่มีความรู้สึกอะไรเลย
ถ้ารอบนี้ไม่ตกใจนะ ถ้ารอบนี้ไม่ตกใจนะเดี๋ยวผีอ่ะจะกลับขึ้นสวรรค์แล้วไม่อยู่แล้ว เพราะว่าไม่ตกใจเลยคนเนี้ย
เอาลองดูอีกรอบหนึ่งอ่ะ
หลอกมาไม่รู้กี่คนไม่ตกใจโอ้โหหัวใจว่าตายหมดแล้ว
เหรอ
คนเนี้ยแม่งเป็นคนแรกเลยนะเนี่ยแม่งเอ้ย
<laughs> ไอ้ผีมาโหแล้ว
เฮ้ย คนนี้เป็นคนแรกเลยอะไรเนี่ยฮะมึงเป็นอะไรมึงเป็นใครเนี่ยฮะ
รู้เป็นควายเปล่าล่ะ
มึงเป็นใครเนี่ยเฮ้ย
บ้านเราตระกูลดี
เฮ้ยหลอกมาไม่รู้กี่คนเพิ่งเจอคนแรกเนี่ย
ใหญ่ใหญ่โตทั้งนั้นเลย
นี่เขาบอกเขาหลอกมาหลายคนแล้วมีแต่คนกลัวน้องๆกลัวเอ้ยแต่คนนี้ไม่กลัว
ที่ไม่กลัวผีอ่ะเฮ้ย
FC ทำยังไงอะเนี่ยเอา
เพิ่งเจอคนแรกเนี่ยที่ไม่กลัวผีอ่ะ
ให้โอกาสคนอีกรอบที่สี่เอาผี
ไข่มึงไม่กลัวผีหรอไม่จะเป็นผี ไม่เฮ้ย ไม่
มันเป็นผีเลย
บ้านเราใหญ่โต
มันเป็นผีแรป
ไม่ได้
มาก
ป้า
ไม่ได้ทำไมไม่กลัวผี
นี่เป็นผีแรปตำรวจมาโหแล้วมาโหแล้วมันทำไมไม่ยอมกลัวผีป้ากลัวหน่อยสิเขาจะได้มีกำลังใจแล้วรอบที่สี่แล้วเนี่ย
โย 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 โย
ใครเขาจะกลัวมาละเขาจะถีบหน้าเหมือนงั้น
เฮ้ย โอ้ยคนแรกเลยที่ทีมหน้าผีอ่ะโอ้ย
อ้าวอ้าว นี่จะถีบหน้าผี
พี่โนปิดนัยพี่ศักนินแล้วก็มันไส้
เอารอบที่สี่ลองสิ เอารอบที่สี่ลองดิ
ทำไมกันทำไมไม่กลัวผีตุ๊บปั๊บปั๊บไป
ผีแรปป้ารู้จักผีแรปไหมนั่นน่ะ
เฮ้ย
รู้จักผีแรปไหม
สร้าง
อยากให้ยายทำให้ยายกลัวแ
ตัวเองนะอย่า
ไปละ
ต่
สร้าง
ไปละ
ยายไม่กลัวเอาไม่ทำยังไง
เฮ้ยถ้ารอบนี้ไม่กลัวเนี่ยกลับขึ้นสวรรค์ละ
ป้าลองดูรอบนี้นะว่าป้าจะกลัวไหมให้กำลังใจหน่อยหลานหน่อยสิไม่เดี๋ยวก็ หลานเขาบอกกำลังใจนี่รอบที่สี่แล้วรอบที่สี่ รอบที่สี่แล้ว
โอ้โห
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วมันมาใหม่นะ เอาแล้ว รอบแรกไม่ได้ผ่านในสภาพนี้มันมาเอารอบที่สี่เอาที่นั่ง
แม่เย็ด ยุงหัวมันเลย
ผีโดนตบ
บ้านเรานะถ้าใช้ปืนจริงๆ
เอ้ยนี่ดีนะว่ามือถ้าเป็นปืนโดนยิงรัวเลยเนี่ยผีเนี่ย
พี่โนมีปืนหลายอันเลย
ตายแล้วรอบที่สี่ก็ไม่ผ่านป้าผ่านไหมผ่านไหม ป้าผ่านไหม
ทำอย่างเงี้ยพระก็สับ
ไม่ป้าเทสนี่ผ่านไหม
ผ่านไม่มีอะไรอ่ะ
อ๋อผ่านไม่มีอะไร
โอ้ย
แต่มือน้องอามหน่อยเขาบอกรอบนี้ผ่านเมื่อกี้ 3รอบไม่ผ่านโอ้โหอามดีใจไหมลูก
โอ้ ย
ยายบอกรอบที่สี่ผ่านอ่ะรอบนี้เหมือนเหรอป้า รอบนี้เหมือนไหม หลานทำเหมือนผีไหม
ไม่เหมือนหรอก
ไม่เหมือน
แต่ว่าผ่านก็ดีละ
แต่รอบนี้ก็ให้ผ่านโอ้โหอย่าหลานต้องการคำตอบคำเนี้ยงั้นมันเดี๋ยวมัน สยบไม่ลงอ่ะถ้าบอกไม่ผ่านอ่ะป้า โอ้โหเซ็งเลยอ่ะ สบายใจยังคุณ
มา เอ้ย
<laughs> คุณขอสัมภาษณ์หน่อยคุณสบายใจยังว่าคุณรอบผ่านรอบที่สี่เนี่ย
ก็
โอยัง นี่เป็นไง
รู้สึกภูมิใจมากๆเลยครับผมที่แบบเฮ้ยแม่งเพิ่งเจอคนแรกเนี่ยที่โอ้โหไม่กลัวผีเลยอ่ะ
ใช่ตระกูลบ้านฉันดี
เพิ่งเจอคนแรกเนี่ยหลอกมาไม่รู้กี่ล้าน
จากนินรัตดา
ผี
คน
วัฒนาดานายนาโนรัตนา
นั่งคุยกับยายหน่อยดิผี
หลอกมาไม่รู้กี่ล้านคนเพิ่งเจอคนแรกที่ไม่กลัวผีเนี่ย
วัฒโนใส
แม่งเป็นประสบการณ์ที่ต้องจดจำเอาไว้เป็นประสบการณ์
ก็เล่นแย่กันไปนะแล้วก็แย่ยายเล่นถึงจะลบกันนะลบกันตีกันทะเลาะกันไงนะแต่อามก็รักยายสนุกนะเราเล่นกันนี้นะให้ FC แยกแยะนิดนึงนะคือความสนุกสนานนะความสนุกสนาน
เดี๋ยวผมเข้าน้ำกันนะ
<laughs> ให้ความสนุกสนานนะคะ ให้ยายเฮ้ยไอ้ป้า ยายไม่ตกใจแต่ป้าตกใจดิ คือให้ความสนุกสนานนะคะคือว่าแย่ยายเล่นไม่ให้ยายไอ้นี่เดี๋ยวยายก็นั่ง
บ้านนะพี่โน ใช้ปืนเยอะเลย
ง้อยอีกก็เหมือนซักผ้าเมื่อกี้นี้เนาะ
ปืนมาให้กันเยอะเลย
แล้วก็มีการป้าถ้าไม่ให้ลุงณเดชน์มาช่วยแย่นะเดี๋ยวแกจะซักผ้าแล้วมันจะดูเหมือนเหนื่อยไงเหมือนเหนื่อยแกจะไม่พูดอยู่แล้วมาซักผ้าเราแย่ให้แกมีการพูดต้อเราโต
ยิงคนง่ายได้มากเลย
เถียงเรานะแกจะได้ไม่คือซักผ้าจะได้สนุกสนานไงนะ ให้มีความสนุกสนานนิดนึงดีกว่านั่งกันนั่งเงียบๆไม่รู้จะถามอะไรนะมีคนมาช่วยแย่กันบ้างทำให้สนุกเพราะเราไม่มีใครตอนนี้อยู่กันแค่3 คนนะ3 คนตอนนี้พูดตรงอยู่ไม่ครบทีม
ใช่ อยู่ชาโคก็ไม่อยู่
นะ ไม่อยู่นะคะ
ตัวต่อก็ไม่อยู่
ไปออกเค้กกับ
อยู่แค่สามคนนะ
อาจารย์หมอนะคะอยู่3 คนนะเราก็เล่นแบบ
อยู่แค่สามคนเองเหงาเหงาจังเลย
สนุก เพื่อไม่ให้ป้าแกอยู่นิ่งๆนะ
เออ
มีพักบ้างมีให้แกนี่บ้างเดี๋ยวแกหาวเนี่ยแต่ไม่ยอมนอนหรอกกลางวันจะนอนทีกลางคืนทีเดียวเลย
ใช่ เขาจะหาแต่เขาก็ไม่นอนนาที
ไม่นอนนะเพราะเราทำนี้มาทุกครั้งแล้วแกเป็นอย่างเงี้ย นะเรารู้ว่าแกเป็นยังไงไงนี่ว่าเราซักผ้ากันเนี่ยคือให้สนุกสนานอย่านั่งซักผ้ากันเงียบเดี๋ยวบอกว่ามันเงียบจังเนี่ยถ้าเราไม่คุยมันดูน่าเบื่อนะลูกถ้าเราไม่แย่นะคุณจะเบื่อแน่นอนนั่งซักกันแบบ
มันจะดูน่าเบื่อเกิน
ไม่พูดไม่อะไรเงี้ยต่างคนต่างซักเงียบไปมันก็ดูไม่สนุกสนานนี่เราจะทำให้คึกครื้นให้แย่สนุกคึกครื้นเนาะไม่ให้เครียดกันนะ
เดี๋ยวให้ใหม่ไหมเจ๊เนี่ย
ไม่มีหรอกป้าวันนี้วันพระวันนี้วันพระเราหยุด
เอาล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมอปลาแฟมิลี่ด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าใครสมัครเป็นสมาชิกแล้วจะมีดาวขึ้นถ้าใครสมัครไม่ได้ฝ่ามือมีรูปตัว X สามารถกดเลือกสติกเกอร์ได้อีโมจิอย่าเกิน3ตัวนะครับ1 2ได้อย่า4 5 6อย่ารัวนะครับ
เดี๋ยวโดนอะไรครับ
เดี๋ยวโดนปิดกั้นช่องครับผม
ครับผมแล้ววันที่1 เมษายนนี้อะไรฝากหน่อยเร็วฝาก FC หน่อย
ฝากหน่อยนะครับ วันที่6 เมษายน เสือเพ่น1ในโรงภาพยนตร์ในเครือของเมเจอร์
ทุก
ทุกสาขาเลยครับ
สาขา
ทุกที่เลยครับ
รอติดตามเลยมีน้องอาม
มี
มีใครบ้างลูก
เริ่มต้นจาก คุณลุงมีคุณลุงหมอปลาพี่น้ำฟ้า แล้วก็มี คุณรัตนาหอเลแล้วก็มีป้าย่าแล้วก็มีผมน้องอามครับผม
แล้วหมอเกตด้วย
แล้วก็มีหมอเกตด้วย
หมอเกตด้วยพี่แจ็คด้วย
แล้วก็มีพี่
ใช่ไหมพวกพี่ๆ
หมอเกตแล้วก็มีพี่แจ็ค
ทีมงานทุกคนเยอะแยะเลยสนุก
ใช่ครับผม
ความฮามีเราเอาหัวป้ารัตนาเป็นประกันไหมลูก
มีดาราเพียบเลยครับผม
เยอะนะเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ผมก็จำชื่อไม่ได้หรอก
เยอะมากเลยอย่าลืมนะคะเราไปอุดหนุนไทยหนังไทยของเราดีกว่าเนาะจาก
ใช่ใช่ครับ ถ้าไม่สนุก
ใครจากใคร
ถ้า
ผู้กำกับลูก
จากพี่พจน์อานนท์ครับผม
ตบมือหน่อยป้าตบมือหน่อย
หนังไทยจากพี่พจน์อานนท์รับรองต้องสนุกเฮฮาปาร์ตี้แน่นอนครับผม ลืมดูนะครับเสือเพ่นหนึ่ง
อย่าลืม
อย่าลืม
เราก็จะมี หนังผีเหมือนกันของเรา
ใช่ ใช่
มีหนังผีลงโอ่งให้รอติดตามหนังผีของเรา
ใช่แล้ว ใช่เราติดตามครับหนังผีลูกโอ่ง
หนังผี ลงโอ่ง
ใช่
จากบ้านหมอปลา
ใช่ใช่
ที่อื่นไม่มีนะคะเราไม่เผยแพร่ที่ไหนเผยแพร่ที่นี่ที่เดียวใช่ไหมน้องอามให้
ใช่ ใช่
FC รอติดตามเพราะเราติดต่อโอ่งมาลงอยู่โอ่งยังไม่มาไม่ถึง
เราติดตามนะครับเราติดตามนะครับเอ้ยแล้วก็
<laughs> รอติดตามโอ่ง
นะแล้วก็นะ
อะไรนะ
ถ้าไม่สนุกเอาหัวคุณรัตนาเป็นประกัน
โอเคใช่ไหมป้าใช่ไหมหลานพูดถึงถูกป่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
หืม
ถูกไหมถูกไหม หลานอามป้าบอกก่อน
ถ้าไม่สนุกก็มา
หลานอาม
หลานอาม
ตัดหัว ถ้าไม่สนุกก็มาตัดหัวคุณรัตนาได้นะผม
โอ้
ถ้าไม่สนุก
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ถ้าพูดอย่างนี้พระก็
นะ
จัดการให้ตายโดยอัตโนมัติเลยคนแถวเนี้ย
เรี ยกหลานนะเรียกน้องอามก่อนน้องอาม
น้องอาม
ไหนป้ากอดหลานดิกอดหลานชื่นใจดิ
ไม่ต้องนะ
ก่อน
เอ้ยกอดหน่อยที่กอดหลานชายดิ
ไม่ล่ะ
ก่อนก่อน
กอดหลาน
โอเค
เออเมตตาหลานนะเวลามีอะไรมาหลานก็พาไปกินข้าว
บ้านเราอ่ะก็ไป
นะ
ปืน
ป้าฟังย่าพูดนะเวลาป้าหิวข้าวหลานก็ไปพาไปกินข้าวป้าหิวน้ำหลานก็เอาน้ำให้
จ้า จ้า
ป้าจะออกพาเข้าห้องน้ำหลานก็พาไปให้เห็นป่ะ
จ้า
ป้าต้องรัก หลานมากๆนะรู้ไหม
จ้า
ครับ
เนาะเราต้องรักกันถึงเราจะมีเล่นกันทะเลาะกันเบาะแว้งมั่งเสียงดังกันมั่งเพื่อการแสดงนะคะอย่าคิดอะไรกันมากเนาะถ้าเราไม่ทำแบบนี้พวกคุณก็ไม่มีความสนุกกันมานั่งดูพวกเรานั่งเฉยๆกันเหนอะมันก็ไม่มีความมันเนาะ
อ่า ใช่ ใช่ ใช่ครับผมใช่ เอาล่ะ ใช่ใช่ใช่
ต้องเข้าใจตรงนี้นิดนึงนะ
เจ๊พูดดีนะ
เอานะ
จ้า
ก็ขอจบ
สง่างามนิ่มนวล
ไลฟ์แค่นี้ครับก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผม
ป้าบ๊ายบาย FC เลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ว้าบ